Action ฝุ่นแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการห่มดองนะครับห่มดองนะครับ ด้วยคนเดียวนะครับนะห่มดองคนเดียวทำไงนะครับนะ วิธีการพับผ้านะครับนะ พับผ้านะครับ สมมติว่าไม่มีเพื่อนนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ เราก็ใช้นะประตูครับประตูครับเป็นที่จับให้นะครับ นะดูการพับผ้าเลยครับ นะครับ แต่ต้องระวังนะครับระวัง แต่ต้องระวังนะครับ เวลาเวลาไอ เอาประตูหนีบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหนีบผ้าขาดได้นะครับ ต้องระวังนะครับนะ วิธีการพับผ้าก็ พับเข้ามาอย่างนี้ครับนะพับเข้ามาก่อนนะครับนะ นี่ครับ พับเข้ามาก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บเก็บม้วนเก็บนะครับนะ มันจะเรียบนะครับ ทำให้ปลายไม่แตกนะครับนะพับอย่างนี้ครับนะ อันนี้คือทำคนเดียวห่มคนเดียวนะครับนะไม่ต้องมีเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาไปข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปากปากที่ดัง นี่นะครับ พับไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะเอาพับอย่างไวนะครับ เสร็จแล้วครับเรียดนะครับเรียดให้มันเรียบนะครับจับจีบนิดหน่อยนะครับนะ แล้วก็ ครับ แล้วก็มาเรียดให้มันเรียบๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับพับมานะครับ มันจะเรียบนะครับนะครับ แล้วก็มาถึงการห่มนะครับห่ม แล้วก็ จับวัดขนาดนะครับวัดขนาดนะครับ เอาข้างหลังนะครับยาวกว่าข้างหน้านะครับนะนะครับ ให้มันพอดีกับสบงของเรานะครับ ครับเราก็ดึงออกมาก่อนนะครับนะดึงมาก่อนนะครับ นี่ครับ ดูว่ามันถูกทางหรือเปล่านะครับนะถ้าถูกทางเราก็ดึงออกมานะครับนะ ประมาณหนึ่งแขนนะครับประมาณหนึ่งแขนนะครับนะประมาณหนึ่งแขนอย่างนี้นะครับ นะจับนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เอ้ยมันยากยากช่วงนี้นะครับนะมันส่วนมากจะยากช่วงนี้นะครับนะแล้วก็เอาคอ เนี่ยไปนิดหน่อยครับนะแล้วก็ จับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับเกียบนิดหน่อยนะครับ <coughs> นะครับ จับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับนะจับปึ๊บนะครับ จับด้านหลังนะครับนะแล้วก็กะเลยนะครับ นะครับ จะประมาณนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็การรัดนะการรัดก็ไม่ได้บอกวิธีนะครับเอาแค่ง่ายๆเลยนะครับ รัดอกนะครับใช้รัดเอว รัดเอว นะครับก็ประมาณนี้นะครับจับนิดหน่อยก็ โอเคแล้วครับ